ไอ้เหี้ยทีละตัวก็ได้มั้ง
สบาย สบายดีไหมคะ
<laughs>
ไม่ประมาณ
ผมดูสบายดีมากมั้งพี่
อุ้ย อุ้ย
นี้เสีย
เรียบร้อย เฮ้ยอีแชมป์อย่า
<laughs> ลงมาสู้กับผมนี่มา ขอสไปเดอร์ขอเชือก ขอเชือกหน่อยใครมีเชือกบ้าง
ระเบิดที่ไหนระเบิดอีกวะ
ไม่รู้อะพี่เนี่ยตรงนี้รูนึง
ตรงไหนระเบิด ตรงไหนระเบิด
ตรงนี้รูนึง
ตรงนี้รูหนึ่ง
รูนึง เนี่ยตรงนี้ตรงทางลงนะไม่มีปัญหาเท่าไหร่หรอก หลอนเสียงฝนตก
อีแชมป์เนาะหาทำ
<laughs> ลงมาสู้กับผมนี่มา
เอาไม้กูคืนมาด้วยมึงขุดไปกี่อันเอามาคืนเดี๋ยวนี้
ตรงนะพี่ เอาไป
อุ๊ย
เพราะ โอเคพี่ฟิวเก็บไปละ แต่มันโดนผมเนี่ย
ไม่รู้วิธีการตบของ Minecraft เวอร์ชันแบบนี้เฮ้ย Creeper
อ๋ออ๋อฮะอะไรนะ <laughs> อ๋อฮะอ๋อฮะ
อะไรนะ
อ๋อแมนกำลังจะพูดเลยอ๋อแมน <laughs> กูหันหน้าได้ไม่ทันเลย
มีใครได้ยินเสียง
ได้ยินพี่และเห็นด้วยและเห็นสถานการณ์ด้วย
อะไร จะบอกว่าสถานการณ์ของแต่ละคนถูกจัดเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์พี่เรียบร้อยแล้ว
ไหนอะ มันตุ้มตรงไหนนะ
กูอัดคลิปไว้อยู่
มันตุ้มตรงไหนนะ
Jesus
มันระเบิดตรงไหนนะ
เนี่ยตรงนั้นนะ <laughs> นี่ฮัลโหล
ตรงไหนวะตรงไหน
นี่ไงนี่ไง
ของใครตรงนี้ของใคร
ของแชมป์
ฮะพี่พูดว่าไงนะพี่
<laughs> ของมึง
ผมจำได้ว่าผมอยู่หลังบ้านนะ
ไม่เหรอ
ข้าง
ผมจำได้ว่าผมไม่เกี่ยวนะ
นี่แชมป์มึงอยู่ตรงนี้ของแชมป์มึงอยู่ตรงนี้ของกูอยู่ตรงนู้น
ใช่อันนี้ของผม อันนี้ของพี่
นี่ไม่มีสักหมู่เลยอะ
หืม
ก็มีแค่สองตัว ก็มีแค่สองตัวในตัว
ครับหนึ่งปักท็อตเพิ่มก่อน
โอ้ไอ้เหี้ยนี่รังควานกูชิบหายเลย
มันคือ
สิ่งที่เรียกว่าซอมบี้
อ๋อซอมบี้ไม่รังควานหรอก
โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่
ฟิลเปิด TP ทำมันทำยังไงต้องพิมพ์เต็มเหรอ teleport หรือว่าไง
พิมพ์ TP ก็ได้นะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
มันขึ้นตัวสีแดงนะตัว
ไม่มี OP กับ TP ได้ไง
ฮะ
ไม่มี OP กับ TP ได้ยังไง
อ๋อโอเค number one
อ๋อ
ไม่ OP ก็ได้นะ
อืม
ไม่นะแต่ตอนเขาเล่นเซิร์ฟพี่บีมมันต้อง teleport เต็มเต็มเลยนะ
ไม่แต่คำว่า
โอ้ย
บักอินไหม
หมอกเยอะมากอะจริง
ไม่แต่คำว่าบักอินไหม
ๆไม่แน่ใจว่ะ
ก็จ้าจ้าจ้าปลั๊กอินก็จ้า พี่เขาก็ลงปลั๊กอินอย่าลืมสิแม่คุณ
เป็นยังไงว่าเราไม่เหมือนกัน
ไม่พี่ใช้
จ้ะ
Optifine นะพวกเองเล่นกันได้
พวก
ไม่เป็นไร
ออปติฟายพี่ พอลูกนี่มันก็ตีจังเลย ไอ้เช่นนี่ตัวเล็กตียาก
ไม่ แต่ว่าที่มันขอแต่ว่านะ แต่ว่ามีแต่ว่าเป็น
ฮะ
มีบักอินนะ แล้วพี่หนู พี่หนูดิ พี่หนู
ใครลอง
ให้ใครอ่ะ
ถ้าหนูลองทีนี้มาได้ไหม
เฮ้ยได้แล้ว TPS ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว
teleport
อยากให้เราผักมั่วนะจะตุ๋นนะ
ไอชื่อที่มันให้ใส่นี่คือทีวีไปหาใครใช่ป่ะตัว
เดี๋ยว
มาละ
พี่ teleport คนกันเหรอเนี่ย
มึง teleport ชนกูแน่ๆเลย กูก็ว่าอยู่ทำไมเซิร์ฟมันกันก็ว่าอยู่ทำไมเซิร์ฟมันแลแบบกวนๆแบบ ฟิลมาหายไปไหนวะ
ใช่ teleport
แท็บ โอ้ สวย นี่
ไหนดูเนื้อที่โอ้ย
กอง
อ่ะ ตัวถ้าเกิดตีโดน NPC แล้วก็ไอ้นั่นก็เลยไม่ได้จะปวดหน้าดูเลย
ใช่แล้วตอนนี้ Iron Golem เกิดไหมไม่เกิด
ไม่เกิด
ไม่ไม่ไม่ยังไม่เกิดยังไม่เกิดพี่
มันไม่เกิดไม่ใช่เหรอ
ไม่เกิด
มันเกิดได้นะตัวถ้า NPC มันมากพอ
แต่ ไม่เกี่ยว ถ้า NPC ฮะ
ใช่ไหม
ถ้า
NPC มากพอ
ไม่ใช่ NPC มากพอถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไร
เตียง
โดนโดนโดน Iron Golem โดน Iron โดนผีกัดอ่ะ มันก็ NPC มันก็เลย
อ่าพี่
NPC มันจะเรียกไอ Iron Golem มา
อ๋อ
ตามนั้น บ้านกูรู้สึกว่าเล็กไปหน่อยนะ
ถ้ามันกลัวผีอะแหละ
ไม่ คือยังไง Iron Golem มันจะเกิดในต่อเมื่อที่ NPC โดนกัด
หรือไม่ก็กลัวเว้ยพี่ผมเคยไปดูมา
ใช่ บ้านเล็กกูรู้สึกก็ต้องย้ายถิ่นฐาน ขอเตียงนะ
แล้วไม่แล้วเหรอ
อ่ะพี่อย่านะพี่ทุกคน save เตียงทั้งหมดเลยนะพี่
ฮะกูทุบไปแล้ว
<laughs> ทุกคน อาจจะอ่ะพี่พูดว่าไงนะ
<laughs> กูทุบไปแล้ว
โอ้ยพี่พูดใหม่อีกทีนึง
กูทุบไปแล้ว
<laughs> เฮ้ย
แมว
ไปหา
อ่ะเตียงกูไอ้ฟิวเตียงกูเตียงกู เตียงกู
เขา
เตียงกู
แค่เตียง เขาแค่
เตียงกู เตียงกู ไอ้ฟิวเตียงกู เตียงกู
เขาแค่เตียงไอ้
เตียงกูคืนมา
เหี้ยอะไร นะอะไร เตียงกันเหรอ
ย้อมสีแป๊บ
มีคนเศร้า
ย้อมเสียง
เปลี่ยนชิบหาย เปลี่ยนชิบหายเปลี่ยนชิบหาย
โอเค หลังนี้ก็ไม่น่านอนนะหลังนี้น่าจะทำลายทิ้ง
โอ้โห หลุด
วิลเลจรู้สึกว่าบ้านแกน่ะจะ ต้นไม้เยอะไปแล้วนะ
พี่ ขอเตียงไว้สักหลังนึงเถอะพี่ผมขอร้องเลย
ฮะ
ขอเตียงเหลือไว้สักหลังนึงเถอะพี่
กูทุบไปแค่เตียงเดียวอีวิน
อ๋อ
ฮัลโหล
เออพี่มาแล้วมาแล้ว ตัวเขาขยับไม่ได้เขาขยับไม่ได้เขาขยับไม่ได้
หลังไหนดีเอ่ยหลังนี้เล็กไปไม่เอาไม่เอาหลังข้างหน้าดีไหมดูซิใหญ่พอเปล่าฮัลโหล
ตัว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 
มีเตียงแล้ว
ฆ่าเขาทีฆ่าเขาทีฆ่าเขาที เขาขยับไม่ได้
ฉันสิ
นี่
ไม่ตัวเขานอน report
ครับ KILL
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ดีมาก
เออ
พ่อหยุดแล้ว
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อฮะ
อ๋อโอเค
อ๋อ เอ้ยถ้าเกิดทับคิว ถ้าทับคิวอ่ะมีอย่างนี้ด้วยนะตัว ทับ QR ตัว
ให้พี่หลักฐาน
ตัวลองไหมลองสุ่มดวงดูไหมเราสามคนใครจะโดน
ให้พี่หลักฐาน
ทับคิว
ให้พี่หลักฐาน
ใช่
พี่อันนี้ผมทับ QSR นะ
อืม
ใครจะโดนไหนลองดูสิ
เมียงโดนฆ่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วเดาได้เหี้ยมากโดนเจ้าของเซิร์ฟไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรเนี่ย
ชิบหาย
ส่งเซิร์ฟแล้วนะ พี่กูก็โดนคนเหี้ยอะไรเนี่ย เกม ตัว เออ
บ้านหลังไหนวะที่กูไปตั้งต้น อ่ะไม่ใช่หลังนี้เออ
โอ้โห
ครับ KILL A
ไม่ใช่ผมพี่ ผมไม่เกี่ยว
อ้าวเฮ้ย ครับ Q at
อ๋อ เอ้าเดี๋ยวสวัสดี อ้าวสวัสดี โอ้ย
เอ๊หลังไหนว่ากูจะตั้งต้นตัวเองหลังไหนว่าฮัลโหลหลังนี้เล็กไปไม่เอาหลังนี้ที่กูเป็นหลังที่กูทุบเตียงโอเค
เจ็บเจ็บเจ็บ พี่เดี๋ยวผมมามัน
ฮัลโหลแห่แม่งสิฮัลโหล
ทับ Q S S A แม่งเลย
มันก็ตายทั้งหมดสิอีเวน
ทุกอย่างอะพี่ทุกอย่างบนโลกเนี้ยจะตายหมดเลยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างตายหมดเกลี้ยง
ใช่ ใช่ โอเครู้สึกบ้านโล่ง แต่ตอนนี้ ตายหาซะ
ใช่พี่ผมกำลังจะตายพี่ลาก่อย
ไม่บอกไม่ได้บอก
ดื้อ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 
บ้านหลังนี้รู้สึกมืดไปหน่อยนะทุกคนค่ะ
ทำไม Stardew โหลดช้าจังแปลก
1
ไม่รู้
ๆเข้า Stardew แป๊บนึง
จะไปหลง
Stardew Valley
สว่างขึ้นเยอะเลยโอเคเฮ้สวยเช็คกระเดะเหลือเกินนะ
เนี่ย เนี่ยไหม
มึงไม่ต้องมาเสือกอยู่ คุณ
Stardew Valley
ไม่ต้องมาเสือกว่ากูอยู่ที่ไหน <laughs> เฮ้ยสวยไม่ต้องไม่กูไม่ต้องง้อเตาพวกมึงก็ได้กูทำไปแล้ว
Stardew Valley เย้ โหลด นี่ไง โหลดเข้าเซิร์ฟ
โอเคได้อยู่ โอเคได้อยู่ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างคับแคบนิดนึงแต่ก็ ใช้ได้อยู่
ไม่ได้ ได้สิบอกว่าไม่ได้
ได้ใช้ไม่ได้เลยโอเคไหม วงเล็บประชด
ราชแย่ว่ะพี่
วงเล็บประยุทธ์
โอ้
อ่าใช่ไหม
พี่
ไม่หารนะใช่ไหม โอเคจัดไป
ไม่หาแต่คุย
โอเค
อ๋อฟักยุงกัด
ยุ่งกัน
ตอนนี้นะของพี่มีของกินเยอะมาก
ใช่ยุงกัด
ไม่มีอะไรเลย
พี่ผมจะไปสำรวจแล้วพี่ลาก่อยทุกคน ลาก่อยโลกนี้
โอเค
เย่ว่ะ
ใครตายเหรอ
ฮ่าฮ่า
อ้าวฟิล์มตายได้ฟิล์มตายได้ไงอ่ะ
ทับคิวแอดทับคิวแรนดอมไงพี่
เจ้าของเซิร์ชอีกแล้วมึง
ไม่อยากไปไหม
แรนดอม
เออโอเคมึงต้องการให้กูตายจริงแหละอีเวน แล้วบ้าน
Random อะไรคือการ random แล้วโดนเจ้าของเซิร์ฟรัวๆ
อืม
เออ อ่าพี่ ได้เลย เออ
บอกแล้วอย่าให้กูเอาเฮียเซิร์ฟค้าง
<laughs> โมโหโมโหปุ้ม
กูกำลังจะไปหาที่นอนอีเวน
โมโห เฮ้ย พี่พี่ พี่
บ้านกูอยู่ไหนวะฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Home
อ๋อโอเคโอเคโอเค พี่ ไม่ตลกซะเลย
My Home My Home My Home
ใกล้หู
ไม่ no is my home เราไม่มีบ้าน
กูมี บ้าน
Not is home ไม่พวกเราไม่เคยมีบ้านพี่บ้านอะไรเราไม่เคยรู้จัก
กู
รู้จักนะ
บ้านคืออะไรวะพี่ ไม่รู้จัก
Where is my home Where is โอเคเจอละ
โอ้พ่อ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 มึง
Where is my home กูเจอละ
บายซอมบี้บายชื่อ
Where is my home ก็เจอแล้วนอนเถอะจริงๆฟี่เฮ้ย
ไม่มี
ได้รับ achievement ฝันหวานเรียบร้อยทีนี้กูเกิดมากูก็ไม่ต้องออกจากบ้านแล้ว
พี่ผมว่าผมตายว่ะ
หนูกำลังอยู่กลาง
ว่า
อยู่กลางทุ่ง
เฮ้ย
นี่ my home my home ฉันต้องสว่าง
ไหน
my home ฉันต้องสว่าง ต้องไม่มีตัวอะไรมาลำควานเอาเฮ้ยหมด no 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 no
ครับ A L L ปุ๊บตายซะไอแชมป์นางโง่ <laughs> จะกลับมาบ้านไอ้เหี้ยลุกยึดแม่เตียงกู
ไฟลุก
ไป
เตียงไฟลุกล่าสุดนะฮะทุกคน
ไม่พี่ผมแค่พูดว่า ไอ้เฉยๆเว้ยพี่จำไว้มันคือคำว่าแม่
อ๋อภาษาใต้นี่
เย็ดแหม่ม <laughs> เย้ยฝนตกด้วย
ฟิล ด่าภาษาใต้ให้แชมป์ฟังที
ไม่เป็นอะ
ด่าไม่เป็นหลากตาเลย มึงอยู่ไหน
วิ
ไม่เป็นจริงเราถามแชมป์หนู หนาไม่เป็นถามแชมป์หนู
โอ้ยในอาวี
เหยียดแม่ หัวดอมาพาหัวคลอกเหยียดแม่ใช่ไหม
<laughs> ผมยังกลัวอยู่เลยพี่ยังหวาดกลัว
เหยียดแม่มาพาหัวคลอกใช่ไหม
<laughs> หวาดกลัว
หวาดกลัว
นอนสิให้นอนนี่นอนนี่
หวาดกลัวนอน NPC ไปปิ๊งกระเตงเตียงตัว อะไรลิ้นกูพันไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
ขออนุญาตเข้าห้องเด้อ
ห้องบ้านใคร
ใน Stardew พี่
ใครนอนวะ ฟิลบอกว่ากูง่วงนอน
เย็ดแหม่ม
ฟิล พี่จำได้ว่าพี่มีคลิปตอนที่แกเมาเกาอยู่นี่หว่า
อย่าเผาดิอย่าเผา
<laughs>
พี่ไหนคลิปไหน
ฮะ
อย่าเผา
คลิปไหนพี่
มึงไปหาเอาใน YouTube แล้วกัน
คลิปไหนพี่
มึงไปหาเอาใน YouTube แล้วกัน <laughs> ถ้ามึงไม่รู้จักชื่อช่องกูก็นั่นแหละ
โอเคพี่
<laughs> รอดตัวใช่ไหมฟิล
เอา WhiteKie Game ใช่ไหม
มึงก็ไปหาเอาเองว่ามีอยู่ช่องไหนเพราะกูลงไว้เกลื่อนเหลือเกิน <laughs> กูจำไม่ได้
ไม่เอาอะ
เกี่ยวอะพี่
<laughs>
ทำไมต้องสรรหาแกงเมียผมวะไม่เข้าใจเลย
กูไม่ได้มึงอย่าหาว่ากูสรรหาแกงเมียมึงเลย มึง กรุณาใช้ศัพท์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วอยู่ๆบ้านกูบ้านมืดได้ไงวะฮัลโหล
ไฟไหม้
ไม่ใช่
ไปไหม
ไฟไหม้
มีถ่านอยู่13อันเผาเหล็ก ซื้อเรือดำน้ำ เป็นอะไรคะ
เอาสัก5 อันก็พอมั้ง
20อัน ปักตรงนี้ปักตรงนี้ โอเค บ้านสว่างมาก
โอเคเอาของกลับไปเก็บก่อน
เฮ้ย อ่ะ โอเค ปิดประตูอัดหน้าตัวเองอีก ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่
กูหมายถึงฮัลโหลโหลไอ้นี่โหลซอมบี้
ตายซะ สวัสดีวีซีมองหน้ากูหาพ่อมึงอะ
วัดว้ายเฟี้ยวมึงแย่งกูเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หัวหน้า หวัดวาย
ชิบหายแล้วใครมึงไอ้เหี้ยบล็อกกูน้อย
ผมเล่น Stardew อยู่เอเคแป๊บนึงนะพี่
มึงสมควรช่วยเหมือนสมควรช่วยกูก่อน
อะไรพี่
ซอมบี้บุกบ้าน
บ้านพี่อยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย ผมจะช่วยได้ยังไงเหรอพี่
teleport มาหา teleport มาหากูสิ
ผมเฝ้า NPC อยู่แป๊บนึง เฮ้ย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 นั่นอะไรอ่ะนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าซอมบี้ใช่ไหม
Yes.
เอาแบบว่า เข้าประตูบ้านอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมตีไม่ตาย
Yes.
ทำไมตีซอมบี้ไม่ตาย
ไม่รู้ พิมพ์ก็ไม่รู้
ซอมบี้ตีไม่ตาย
I want my home.
ตี อะไร อะไรอะไร
ฟิลช่วยพี่ด้วย ซอมบี้หาย เอ้ยซอมบี้บุกบ้าน
หึเสียงวิธีดนตรีจากไหนอะ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคซอมบี้บุกบ้านประมาณ10 ล้านตัวพี่
กูรู้สึกว่า
รอก่อน
เอาตรงๆไหมกูรู้สึกว่ากูอยู่
วันแห่งหายนะเหรอ พี่ดาบตามมาด่วนเลย
ฮ่าตบพี่ทำไมเนี่ย
ช่วยด้วย
แถมซอมบี้ใช่ไหม
จ๋า
เนี่ยไม่แปลก
ซอมบี้ประมาณ10 ล้านตัวบุกบ้านเราตัว
โอเค แย่งของกูไปอย่างน้อยกูก็มีเหลืออยู่ โอเค หลังนี้ไม่สมควรอยู่ปิด แล้วกูจะเปิดประตู
เขาอุตส่าห์ปกป้องบ้าน
บ้านกูอยู่ไหน Where is my home?
ไม่คืออะไรนะ
บ้านคืออะไรวะพี่
<laughs>
เห็นนะโว้ย <laughs> เห็นนะโว้ย เห็นนะโว้ย ใช่ว่าจะไม่ใช่ว่าไม่เห็น
อ๋อ thank you ที่ส่ง
ใช่ ว่าไม่เห็น
thank you thank you ที่ส่งคืนบ้าน <laughs>
เห็นนะโว้ย
ไม่ทราบว่าคุณพี่หาอะไรคะ
ไม่มีอะไรให้ขโมยเหรอเนี่ย
หยุด
ใช่ก็บอกแล้วว่าผมไม่มีอะไรให้คุณขโมย
<laughs>
นอกจากคุณจะขโมยบ้านผมก็นั้นแหละฮะ <laughs> อย่าพูดดิเดี๋ยวแม่งขโมยจริง
คุณจะขโมยบ้าน สักพักวี่บ้านกลายเป็นของ
หนึ่งหนึ่งมัน
My Home Yumi
หนึ่งแอมเมอรัลหนึ่งแอมเมอรัลมาจากไหน
หนึ่งเอเมรอน <laughs> โครงการหนึ่งเอเมรอนงั้นเหรอตัว มันจะกลับมาในที่นี่จริงๆดิตัว
ไม่เหรอ
โครงการหนึ่งเอเมรอน
ไม่เหรอ
มันจะกลับมาจริงๆดิ
<laughs> นี่จะบอกให้นะว่าพี่อัดคลิปกันอยู่เนี่ยพี่อัดคลิปอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีค่ะนะนี่กับรายการคนวัด
คนอดหีเอ้ยผี
คนอวด <laughs> คิดเหมือนกันเลยพี่คนอวด <laughs> คนอวดโคตรเหี้ยเลยเว้ย
มันจะอวดทำไมวะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ดำก็ดำเหม็นก็เหม็น
เฮ้ยพี่
แชมป์คิดไงถึงฟิลมีหี
ฮะอะไรนะ
แกคิดได้ไงว่าไอ้ฟิลมีหี
เออ ไม่พี่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น
อ่ะเหรอ
ผมรู้มาตั้งนานแล้วว่าพี่ฟิวเป็นผู้ชายมาก่อน
อืมคิดว่าแกรู้ว่าฟิลไม่คิดว่าแกรู้ว่าฟิลมีงูบองหลา
ไม่โว้ยพี่ผมรู้มาตั้งนานแล้วรู้ตั้งแต่ก่อนคบแล้วพี่
อืม
เล่ค่าแต่มันเล่นเนี่ย
พอดีเลย
ก็คนแถวนี้จะระเบิดบ้านก็จะระเบิดบ้านเขาคนแถวเนี้ย
อืมใจเย็นใจ
ถือระเบิดไว้ข้างมือตลอดเวลาเลยโธ่
ใจเย็ดเย็ดใจเย็ดเย็ดค่ะ
ฮะพี่ใจอะไรนะ
เย็ดเย็ดค่ะ
<laughs> เดี๋ยวใครเปิดประตูบ้านทิ้งไว้อยากให้บ้านระเบิดขนาดนั้นเลย
ลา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  อืมเตี้ยไปเตี้ยไป
เตียบอะ ได้ยินเสียงไก่ไหมพี่ ถ้าพี่ได้ยินแปลว่าเสียงสตาร์ดีผมโคตรดัง
อืม
ผมกำลังทำสวนอยู่พี่
อะไร ผี
<laughs>
ถ้าเงียนหน้าขึ้นไปทีแล้วเขาตายนะตัว
โอเคใช้ได้เป็นอันว่าใช้ได้
พี่ลอง creeper ข้างหลัง
ฮะ
<laughs>
อืมอ้าวเฮ้ยโอเค อ่ะโอเคบ้านสวย ไม่เหมือนใคร <laughs> โอ้โห
เหี้ยน้ำหมดข่วย เติมน้ำเงียบ
<laughs> กดชิปอยู่นั่นแหละกูรำคาญ
อะไรนะ
กดชิปอยู่นั่นแหละกูรำคาญ
<laughs> เย่ว่ะพี่
ถามตรงใครแหกปากอยู่คะ
ไม่นะ
อ๋อ โอ้โดนเยโดนเยอยู่นะคะใช่ปะ
ผมเช็ค อุ้ยเหี้ยสะดุกเสียงอะไร เสียงอะไร
หมู
เสียง Iron Golem เสียง Iron Golem
ถูกอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
สุดยอดเลยไอ้พวกเฮี้ยนี่
โอ้โห
ประตูไอวอนดอร์
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ได้ก็ได้วันนี้
พี่ไว้มันไม่มันต้องแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
มันต้องแบบนี้พี่
อ๋อ
แบบไหน
อ๋อ อ๋อ
พี่ไหนเนี่ย ไม่ได้
มาตรฐานมากๆโอเค
เมื่อจะพัง
รับรอง ได้จัดให้ มึงอยาก
ไม่ยอมตาย
ถอย
เออตายสักที แม่ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยไงฆ่าแม่ง เออดิ ไปเลย
แม่งหมดเลย ผมนี่หว่า
เชื่อไหมสักพัก Iron Golem จะเกิดเพราะผมตี NPC
ใช่ เออ
โอ้โห กูตีตัวลูกตัวพ่อแม่งเดินมา
ใครแม่ งสรรหาสร้างประตูแบบนี้วะ
ทำไมพี่
สองชั้น
ชอบพี่หายไหม
ลำบาก
ชอบพี่หายไหม
ลำบากกูอีก
ชิ
ตอนเนี้ยในห้องพี่อะมีแต่ This is the touch
ทอช กลัว creeper ขนาดนั้นเลยอะพี่
yes
มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกพี่
ตอแหล
<laughs> เย่ว่ะ อะตัวพูดอะไรนะ
ไม่คิดป้าน่ะ
ชิ creeper งั้นเหรอ
แชมป์อยู่ไหนอะแชมป์
อยู่สิ่ง ที่เรียกว่า รูหนู
โอเคดูหนูนะ
<laughs> ฉับ
แชมป์
ครับ
แชมป์ข้างหลังมึงอะ
<laughs> เย่
อุ๊ยบ้านระเบิดฮัลโหล
ไม่เอามาระเบิด เตียงกูอยู่ใกล้ประตูหมายเลย ระเบิดตรงไหน โอ้ยเตียงกูยังอยู่ไหม ยังอยู่ เนี่ย
<laughs> สวยเช็คกระเดะเชีย
ใครมีดินให้ผมอะ ผมซ่อมได้แล้วก็มีดินอะ
โนดินค่ะ
โอเคโอเคโอเค